เอามา Workbook EX 2 ข้อที่2นะนี่เป็นข้อที่2แล้วนะใครอยากดูข้อแรกก็ไปหาดูนะใน YouTube หรือในเฟซผมก็มี โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า10ล้อลุยน้ำด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาที จะว่ารถ10ล้อ เคลื่อนที่ไปด้วย5เมตรต่อวินาทีนะ นาน1นาที เท่ากับ60วิ จากนั้นจึงถึงพื้นแห้ง อันนี้เป็นพื้นที่ที่มีน้ำนะ ส่วนอันนี้เป็นพื้นที่แห้ง ผมกำหนดให้ตรงนี้เป็นมีนะมันเป็นพื้นที่เปียกตรงนี้เป็นพื้นที่แห้งโอเคปะ จากนั้นคนขับจึงเร่งด้วย ความเร่ง2เมตรต่อวินาทีกำลังสองแปลว่าช่วงเนี้ย รถมีความเร่ง เท่ากับ2เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เขาถามว่า จงหาระยะทางของ10ล้อ ที่ลุยน้ำ เนี่ยโจทย์ข้อเนี้ยเขาบอกว่ารถ10ล้อ วิ่งมาด้วยความเร็วใช่ปะ5เมตรต่อวินาทีนาน1นาทีแปลว่าอะไรแปลว่ารถ10ล้อมันวิ่งด้วยความเร็วเท่าเนี้ยนาน1นาที ก็แปลว่าความเร็วมันคงที่ใช่ไหมเท่านี้นาน1นาทีแปลว่ามันคงที่1นาที เพราะฉะนั้นจะหาได้ว่า s เท่ากับ u t vt เลย s เท่ากับ vt โอเคปะ แล้วเราจะหาระยะทางได้โดยเอา5มาคูณกับ60ถูกไหม s ก็เท่ากับ300เมตร เราได้แล้วข้อกอไก่ ระยะที่รถ10ล้อลุยน้ำมาลุยน้ำนาน1นาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นระยะนี้แหละคือระยะที่10ล้อลุยน้ำ อันนี้คือข้อกอไก่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อมา ข้อขอไข่เขาถามว่าขณะที่10ล้อถึงพื้นแห้ง รถเก๋งที่จอดอยู่ <coughs> จึงเริ่มเร่งด้วยความเร็วคงที่เดี๋ยวผมวาดรถนี้ ตอนแรกรถ10ล้อมันวิ่งมาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นรถ10ล้อมันจะอยู่ตรงนี้ละ มันวิ่งมานาน1นาทีแล้ว รถ10ล้อก็อยู่ตรงนี้พอวิ่งมาถึงตรงนี้ รถเก๋งที่จอดอยู่อะ รถเก๋งที่จอดอยู่มันก็ออกไปพร้อมกันเลย u รถเก๋งเท่ากับ0เมตรต่อวินาทีถูกป่ะเพราะมันจอดอยู่ a เท่ากับ5ป่ะ อยากทราบมากเมื่อผ่านไป2วิ รถทั้งสองจะอยู่ห่างกันเท่าไหร่ t เท่ากับ2วิ เพราะฉะนั้น t ที่เราจะมาคิดของ รถ10ล้อก็จะเท่ากับ2วิด้วย ผมใช้อันนี้แล้วกัน t 2โอเคไหม ผมมาพิจารณาที่10ล้อก่อน พิจารณา10ล้อ10ล้อรู้เลยมั่ง มันรู้ว่าเรารู้ว่ามันวิ่งคงที่มานาน1นาทีเพราะฉะนั้น u ตรงนี้มันก็เท่ากับ5เท่าเดิมใช่ป่ะเพราะมันวิ่งด้วยคงที่อ่ะ เรารู้ว่าคนขับแม่งเริ่มเร่งพอถึงพื้นแห้งปุ๊บมันเร่งเลยมันเร่งด้วยความเร็ว ความเร่ง2เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยากรู้ว่าเมื่อผ่านไป2วิอยู่ห่างกันเท่าไหร่ เราจะใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสอง เพราะฉะนั้น s ก็เท่ากับ5คูณ2บวก1ส่วน2คูณ2 2กำลังสอง s จะเท่ากับ40เมตร คิดถูกปะเนี่ย เฮ้ย20ป่ะ14เมตรดิโอ้ หมื่นโทษ แล้วผมจะมาพิจารณา ที่รถเก๋งบ้าง รถเก๋งเรารู้เลยมั่ง เรารู้ว่ามันออกจากหยุดนิ่งใช่ป่ะมันจอดอยู่เพราะฉะนั้น u ก็เท่ากับ0เมตรต่อวินาที มันเร่งออกไปด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาทีกำลังสองและใช้ t เท่ากับ2วิเท่ากัน อยากรู้ว่าเมื่อผ่านไป2วิอะรถทั้งสองที่อยู่ห่างกันเท่าไหร่ โอเคป่ะ ดังนั้นจะใช้สูตรเดียวกันเลย s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสอง ฉะนั้น s จะเท่ากับ0คูณอะไรก็ได้0บวก1ส่วน2คูณ5คูณ2กำลังสอง s ก็เท่ากับ อะไร10เมตร แล้วโจทย์อยากรู้ว่า2วิจะห่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ระยะห่าง จะเท่ากับ เท่าไหร่ เอาของรถ10ล้อมาลบกับรถเก๋งป่ะ S 10ล้อ เท่ากับ S 10ล้อลบ S เก๋ง ก็จะเท่ากับ14ลบ10ก็กับ10เมตร อันนี้เป็นคำตอบของ ข้อ ขอไข่ ห่างกัน4เมตร ผมเขียนผิดอีกแล้วโทษทีนะ นี่ขอไข่ โอเคไหม ต่อไป ข้อคอควาย เขาถามว่า นับจากพื้นแห้งนานเท่าไหร่รถทั้งสองจึงทันกัน และทันกัน ห่างจากพื้นแห้งเท่าไหร่ก่อนอื่นถ้ามันจะทันกัน มันก็จะมีจุดหนึ่งที่ทันกันแต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมเราต้องสมมุติขึ้นมาก่อน เราต้องสมมุติว่าผมสมมุติให้จุดนี้มันเป็นจุดทันกัน แล้วเราไม่รู้ระยะทางใช่ไหมว่ามันทันกันที่เท่าไหร่เราต้องสมมุติให้มันเป็น x สมมุติให้เป็น x นะระยะทาง s s เท่ากับ x เมตร โอเคไหม แล้วสังเกตว่า มันเริ่มจากจุดเดียวกันใช่ไหม แล้วมันไปทันกัน เพราะฉะนั้นระยะทางมันก็จะเท่ากันแล้วเวลามันก็จะเท่ากันด้วยโอเคป่ะ เพราะฉะนั้น ข้อคอควายใช่ไหม s เท่า t เท่า โอเคป่ะ ผมมาพิจารณา รถ10ล้อก่อน รถ10ล้อเรารู้เลยบ้าง เรารู้ว่าระยะทางมันคือ x ใช่ไหมเราอยากรู้ว่ามันทันกันเท่าไหร่ระยะทางมันก็จะเท่ากับ x เรารู้ว่า มันมาด้วยความเร็ว u เท่ากับ5เรารู้ว่า a มันเท่ากับ2เวลาไม่รู้แต่รู้ว่าเวลาเท่ากันทั้งสองคัน เวลา t เท่ากับ t s วินาทีแล้วกัน ผมก็ใช้และส่วนมาก ไอ้โจทย์ทันกันแบบเนี้ยมันจะมีใช้อยู่สูตรเดียวเลยที่ความเร็วมันสัมพันธ์กัน นี่เลยผมให้สูตรนี้ไปเลย ทันกัน ใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2ทันกันใช้สูตรนี้นะ เห็นป่ะมี t เยอะๆเนี่ยเวลามันจะสัมพันธ์กัน เวลามันใช้เวลาเดียวกันใช่ป่ะใช้สูตรนี้ ถ้ามันทันกันใช้สูตรนี้โอเคป่ะส่วนมากโจทย์แบบเนี้ย มันจะคิดออกหาเวลาออกมาแล้วไปแทนค่าหา s โอเคป่ะ ผมก็ใช้สูตรนี้มาเลย ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2โอเค s ผมให้เป็น x ก็จะเท่ากับ u 5 t ยังไม่รู้ติดไว้ก่อนบวก1ส่วน2 a ก็คือ2 t ไม่รู้ติดไว้ก่อน เราทำอะไรไม่ได้เราให้สมการนี้เป็นสมการที่1ไป เห็นปะ แล้วเราก็มาพิจารณา ที่รถเก๋งบ้าง เรารู้อะไรบ้างเรารู้ว่าระยะทางมันเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะเป็น x เท่ากัน เรารู้ว่า u มันเท่ากับ0มันเริ่มต้นจาก0มันจอดอยู่โอเคป่ะ มันเร่งด้วยความเร็ว5เมตรต่อวินาทีกำลัง2แล้วรู้ว่า t มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเป็น t เดียวกัน ผมก็หยิบสูตรนี้มาใช้เลยทันกันใช่ไหมผมใช้สูตรนี้ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2โอเคป่ะ x ก็จะเท่ากับ0คูณอะไรก็ได้0บวก1ส่วน2 a เท่ากับ5 t ก็เป็น t กำลัง2ไปเพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ 2.5 t กำลัง2ผมติดเป็นสมการที่2แล้วในเมื่อระยะทางอันนี้มันคือ x ใช่ไหม ผมรถผมก็จะเอา x เนี่ยไปแทนในสมการที่1ก็หยิบสมการที่2ไปเท่ากับสมการที่1แทนก็ได้ สมการที่2แทน ใน1โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นผมหยิบนี่นะ x เท่ากับ 2.5 t กำลัง2ไปใส่ใน x ข้างหน้านี้ก็เป็น 2.5 t กำลัง2 2.5 t กำลัง2เท่ากับ 5t บวก อันนี้ผมตัดกันเหลือ1ก็เป็น t กำลัง2เห็นปะ อันนี้เป็น 1t นะผมตัดกันเหลือ1เป็น 1t แล้วในเมื่อเห็นปะเนี่ยสัมประสิทธิ์ข้างสัมประสิทธิ์มันเท่ากันใช่ปะคือ t กำลัง2ผมก็ย้าย1อ่ะ ย้าย 1t เนี่ยไปลบ 2.5t สังเกตสัมประสิทธิ์มันเท่ากันคือ t กำลัง2ข้างหน้ามันคือเลข1อันนี้ข้างหน้าคือ 2.5 ผมย้ายบวก1ไปลบ 2.5 ก็เป็น 1.5 t กำลัง2เท่ากับ 5t โอเคไหมโอเคนะ ทีนี้ เมื่อผมได้เท่านี้แล้วผมก็เอา t นี้ตัดกับ t กำลัง2ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ t เดียว แล้วผมก็ย้าย 2.5 เอ้ย 1.5 เนี่ยไปหาร5โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น t ก็จะเท่ากับ5หาร 1.5 โอเคป่ะจะได้ 3.333 วินาที เวลาเท่านี้นะ อันนี้เป็นข้อ เป็นข้อคอควายละ เดี๋ยวผมเนี่ย อันนี้เป็นข้อคอควายข้อแรกใช่ไหมมันถามว่านานเท่าไหร่ถึงจะทันกันเราคิดได้ 3.33 วินาที ทีนี้เราอยากรู้ว่าระยะทางมันเป็นเท่าไหร่เราอยากรู้ค่า x เราก็เอา t เนี่ยไปแทนในสมการที่2เห็นป่ะหรือสมการที่1ก็ได้แต่สมการที่2มันง่ายกว่าผมเลยมาแทนสมการที่2ผมก็เขียนว่า นำ t ไปแทน ในสมการที่2โอเคไหม เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ 2.5 t เราเท่ากับ 3.33 ยกกำลัง2เพราะฉะนั้น x เราก็จะเท่ากับ 2.5 คูณ 3.33 กำลัง2 27.72225 2 2ก็พอ เมตรโอเคไหม อันนี้ก็จะเป็น ข้อ คอควายอีกข้อหนึ่งเพราะคอควายถ้าถามสองอย่างก็ถามว่านานเท่าไหร่แล้วก็เวลาระยะทางเท่าไหร่ โอเคไหมนี่คือข้อที่2เดี๋ยวไปต่อกันข้อที่3ลบกระดานแป๊บนึง